นางฟ้าลูกยางสละโสดอีกหนึ่งคน คารีน่า เคราเซอร์ สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ หลังจากมั่นหมายกับหนุ่มรู้ใจคนสนิทไปตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดคารีน่า เคราเซอร์ วอลเลย์บอลสาวสวยลูกครึ่งไทยเยอรมัน ที่ได้ประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย โดยบอลเร็วสาวนักตบสาวไทย สามสิบสี่ ปีได้ลงภาพชุดพรีเวดดิ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับแคปชั่นประกาศเรียนเชิญแขกมาร่วมงานมงคลสมรสใจความว่า ขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสื่อเพื่อเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนๆทุกคนมาร่วมเป็นสักขีพยานในงานมงคลสมรสของเราสองคนด้วยกันนะคะ คารีน่า พี่โอ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ ห้า ตำบลดงบัง บ้านดงบัง ตำบลหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ร่วมรับประทานอาหารเย็นโต๊ะจีน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ทีมน้ำเงิน น้ำตาลฟ้า หมอลำ แฮชแท็ก หมอลำซิ่ง ด้าวหน้าห้านน้ำกันจ้า ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนับถือและขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคารีน่า เคราเซอร์ในวัย สามสิบสี่ ปีก็ เราได้เห็นฝีมือบอลเร็วสาวคารีน่านะครับ ก็ถือว่าฝีมือนะครับฉกาจฉกรรจ์เหมือนกันนะครับสำหรับคารีน่ามีประสบการณ์การลงเล่นให้กับหลายสโมสรเลยนะครับ ทั้งนครนนท์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บางกอกกล๊าส ขอนแก่นสตาร์วีซี นครราชสีมาคิวมินซีวีซี ไดมอนด์ฟู้ด และเคยได้รับโอกาสเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินีที่ประเทศอิตาลีมาแล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นบอลเร็วที่ทำผลงานได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคารีน่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ และท่านใดที่อยากคุยกันสดๆกับช่างยอดช่างกรนะครับ ก็เข้ามาดูในไลฟ์สดได้นะครับ ในช่องเรื่องของผม by ช่างยอดกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการไลฟ์สดทุกวันจันทร์และวันศุกร์เวลาประมาณ สองทุ่มกว่านะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ